ครับผม
โอ้มารอๆกันแล้วผมกับมาสะพุทธได้สงบุญ
เออ
มาทางเดียวกันอยู่
มาทางเดียวกันมาหากินพอกัน
<laughs> มาทางเดียวกัน หากินพ่อกัน
ตามคณะตามทีมงาน
หมานเด้อมือนี่
มันหมานมันหมานมันหมาน
ตัวนี้เพิ่น เข้าใจคนละอย่าง
เตรียมความพร้อมพี่น้อง
เตรียมความพร้อมนะ
เพิ่นเคยลงปลาสวยๆเพิ่นก็มาสวยๆ
รอสัญญาณเพิ่น
รอสัญญาณ
กับนี่เนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจตามนั้น แต่ทางผมเริ่มเลย
เฮจักด่างครับสองด่างเนาะ
สอง
จาก 2
โอ
ด่างครับผม
โมงไปหา3โมง้ ทำการทันที บ่ได้รีรอพี่น้อง
ทีมงานชาติพยัคฆ์ครับผม
ทีมงานชาติพยัคฆ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
<laughs> สัมผัสสัมผัส สัมผัส <laughs> คนสิหมานคนจะหมานมื้อเนี่ย โตยังไงอยู่รอฟังกันนะเนาะ
ครับครับ
โตยังไงอยู่รอฟังนี่ล่ะ
มันสิมาตายน้ำจืดนี่ละยังกระไร
คนกวนทั้งกลางแล้วมันจะเข้ามารอฟังนี่ละ
เบิ่งกันเด้อพี่น้องเลย
เบิ่งน้ำกันมาสมน้ำกัน
ครับ
ติดขอบสาเลยมั้ยเนี่ย
นี่ก็ขอความร่วมมือจากทีมงานทุกๆทีมงาน
อันนี้ติดขอบสาเอามันติดขอบสนามไม่ได้ติด
สู่
โอ้
ขอบสา
กันซอยกันพอได้ให้
ยติดกอดติดกอดตา
ติดขอบสา
ถ้าบ่เพิ่นผู้มาใหม่พี่น้อง
ฟังก็บ้างว่างหลาย
ผู้มาใหม่ก็มาทางซื้อทางกองอำนวยการนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง
แค่ก็ว่างหลาย บ้านกันแบบม้วนๆ
เอา ชุดนั้นเพิ่นก็จองแล้วไง
รอสมผลงานเลย
รอชมผลงานตอนต่อไป
เตรียมความพร้อมเราวอร์ม
แค่ดำครับ
อุ่นเครื่องไว้แล้วอุ่นเครื่องไว้แล้ว
เพิ่นจองแล้วเพิ่นจองไว้หันเพิ่นลงไปปลูกเรื่องนั้น
<laughs> ขั้นส่งสัญญาณน่ะ
ขยับให้เพิ่นเนี่ย เพิ่นสวนไปปลูกไว้เบิ่งนึงหัน ครับมันเหลือหลายทุนนี่ดอกไง
ปูนบรรยากาศพี่น้อง
บรรยากาศดีอากาศดีครับแจ่มใสฟ้าเปิด
อากาศดีมื้อนี้แจ่มใสฟ้าเปิด พี่น้องก็มาหลายแล้ว
พี่น้องกับเขาสมควรอยู่
เราลงไปปลูกพวกนึงหัน
เบิ่งน้ำกัน มันเสียออกหัวออกก้อยออกกลางก็ว่าไป
บางหันเพิ่นเอาแล้วไงเพิ่นลงไปปลูกพวกนึงหันกำลังไปนี่แค่เขียวนี่
ปูนสาใหญ่ขนาดเลยสุดลูกตาเลย
ครับตรงนี้ว่างเข้าไปเลยพี่น้อง
แต่ยิ่งความว่าความยาวเป็นกิโลได้ครับ
เนี่ยสาเนี่ย
บ่ได้เบียดกัน
แม่นครับ
โอ
นะพี่น้องความว่างหลาย
้ ความยาวเป็นกิโลเลย
ถามกันเบิ่งว่ามีเจ้าของไป
มันเป็นฝายของอีตู้
ผู้ใดอยู่ใกล้ทางคณะกองอำนวยการบ่ทันได้ซื้อบัตรซื้อตั๋ว
ฝาย บ้านนิโต้บอกครับ
แม่นครับผม
ก็มาซื้อทางกองอำนวยการเนี่ยเด้อพี่น้อง
ที่อำเภอ นาเชือก
ผมมาใหม่
สารคามครับ
นาเสียสารคาม
อีกว่าโดนได้พี่น้อง
บัตรจักบาทละครับเนี่ย
ขายบัตรขายตั๋วแล้วคือทำการลงเลยเด้พี่น้อง
แค่ 300 ฟัง 160ครับผม
โอ
แค่ 300
้
ผู้ใดฟังกับ
ฟัง 160ครับ
รอเบิ่งว่าเพิ่นมาสวยๆก็มีคือการ
ฟังว่างหลายครับ
ฟังว่างหลายเนาะ
เพราะว่าทางบ้านเพิ่นสิมาสวยๆพี่น้องต้องเข้าใจว่าลง4
ลงได้เลย3 ผืน4 ผืนก็ว่าไป
โมงจังสิเพิ่นก็มา3 โมงจังสิพี่น้อง
โอ้ยลุงใบลืมโอ้ห่วงเสี่ยวเหมาน้ำเพิ่นแล้วบัดเดียววะ
ฮอด 3โมง
ครับ
ไปตามมวนแน่เนาะ
เป็นตามวนไล่สดไปพร้อม
บัต ร160นึงไหม ได้บ่ได้เอามวนไว้ก่อนแล้ววะ
โอ้ยไปจีเลียดอีหยัง
ได้บ่ได้เอามวนไว้ก่อนแล้วล่ะ
ถ้าแม่จะน้อยเนาะพี่น้องเพราะว่ายางขาย้บ่มีที่ลงขายพี่น้อง
โอ ย อันเห
ก็ต้องว่ากันเด้อเราเป็นเบาหวานเรายางไว้
สองดังนี่เพิ่นคิดดังเดียวสองดังครับเนี่ย
คิดอันนี้เลยครับคิดคนละเลยครับ
บ่ได้
คนละโอ
คนละ 160
้ คิดคนละ160 สี่เหจักดังกับ
ครับ บ่เพิ่นบ่ได้กำหนดด่าง
บ่ได้กำหนดดังโอ
แม่นครับผมเพิ่นบ่ได้กำหนด้ด่างครับ
ดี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 
สองด่างสามด่างสี่ด่างแล้วแต่สิวัน
บัดฮับ
ผมเคยมาเหมาน้องปลาทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือทั้งพี่
ป่าไงวัด กวมกันแล้วเนาะเออ
ครับครับครับเอาแล้วจะนี่เป็น
ทั้งน้องนั่นละ อาศัยพี่
เออ
คณะกรรมการเป็นที่ว่า
อาศัยน้อง
โอ
เบิ่งเป็นหูเป็น้ตาซอยกัน รักษาสิทธิ์ผู้เพิ่นบ่ซื้อก็บอกเพิ่นมาซื้อบัตร ทางกองอำนวยการหรือว่าเพิ่นยางไปขาย ขอความร่วมมือหลายๆพี่น้อง
ป่ามีอยู่ทั่วครับท่านเชิงก็ขึ้น
โอ้ทั้งนี้บ่มีคนเนาะมันสิบ่แล่นพื้นที่ติ
ป่า มันก็บอกมาถือครับมันก็ไปทั่วเทียบมันหนีตายคือคนไหมครับ
อันสัญลักษณ์แดงๆนี่คือว่าเขาซื้อตั๋วแล้วบ่ครับเนี่ย
สัญลักษณ์ในชื่อตัวแล้วครับตัวฟังครั้บผม
โอ ตัวฟังสีแดง
ครับผม สีแดงครับ
ตัวอันแพ้เนี่ยนะครับเนี่ยตัวแพ้อะ
มันจะเอาเป็นไข่สีสมวะ
ครับทุกปีมาลง้
โอ
ฝนตกค่ำเลยพี่น้อง
จะมีสัญลักษณ์ติดหมวก
สัญลักษณ์
มองนี่
ติดเสียแล้วแต่ละคนครับผม
มีปีนี้ล่ะฝนมาตกค่ำ
โอ้นั่นบ่ครับโอ
เพิ่นสิได้ฮู้ว่าผู้ใด
มาทุกเทียสิ้มานอนอยู่คู่หนองเกียดที่นมลอกๆ
ลักลงผู้ใดบ่ลักลงก็สิได้ฮู้
โอ
พี่น้องฝนต้กหลาย
เอา
สัญลักษณ์อยู่แพ้เป็นสีส้มครับ
มา แยกเสียกเส้นนี้ให้แน่เดี๋ยวผมสิดึงขึ้น
ตกค่ำทุกปี
ส่วนมาก
ว่ามันเป็นกอบ
แถวรอฟังสิบ่ค่อยมีครับพี่น้อง บ่ค่อยมีปานใด ส่วนมากสิเป็นแพ้สลายกว่า ส่วนอยู่แพ้สิหลายกว่า ข้างฟังยังว่างอยู่ ว่างหลายอยู่ข้างฟัง
สำหรับ พี่น้อง